สวัสดีวันลูกนะคะ วันนี้ห้องเรียนภาษาไทยนะคะคุณครูจะสอนหลักภาษา แต่ก่อนที่คุณครูจะสอนเนี่ย จะให้นักเรียนลองเดาสิคะว่าคุณครูจะสอนหลักภาษาเรื่องอะไรนะคะซึ่งมีความสัมพันธ์กับเรื่องที่เราอ่านเมื่อวานนี้ นะคะก่อนที่เราจะมาเรียนหลักภาษาเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฟังเพลงเพลงหนึ่งนะคะถ้านักเรียนฟังเพลงแล้วนักเรียนจะรู้ทันทีเลยว่าคุณครูจะสอนหลักภาษาเกี่ยวกับ เรื่องอะไร นะคะแล้วฟังแล้ว ต้องตอบคำถามคุณครูได้ด้วยนะลูกนะคะ แต่ยังไม่บอกว่าจะถามอะไรแต่บอกว่านักเรียนต้องตั้งใจฟังถึงจะตอบคำถามคุณครูได้ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
จากต่อจอว นั่งรถปอของบขสเข้ากทม ชาวบ้านอยู่แถวแถวซอยทองหล่อ เป็นรอปภ ทำงานที่ห้างเดอะมอลล์ เป็นรอปภ อยู่ครึ่งพศแค่เดือนกพถึงเดือนกย เพราะเงินเดือนน้อยไม่ค่อยจะพอจึงเลิกเป็นรอปภออกจากเดอะมอลล์ไปอยู่บ้านหมอ อยู่บ้านหมอ รับจ้างขับจอยอยอ ต้องโดนขอสมกชนจอยอยอวิดเข้ารอพอ แถมโดนต่อรอ จับปรับบนสอนอ เพราะว่ารถจอยอยอผมไม่ได้ต่อพรบ เบื่อกทม นั่งเขียนจอมอทิ้งตู้ปอนอถึงแม่และพ่อ ถึงปลายพศไม่นานเกินรอ ลูกจะนั่งรอปทล้างกทมกลับต่อจว อยู่บ้านมอ รับจ้างขับจอยอยอ ต้องโดนขอสมกชนจอยอยอวิดเข้ารอพอ แถมโดนต่อรอ จับปรับบนสอนอ เพราะว่ารถจอยอยอผมไม่ได้ต่อพรบ เบื่อกทม นั่งเขียนจอมอทิ้งตู้ปอนอถึงแม่และพ่อ ถึงปลายพอสอไม่นานเกินรอลูกจะนั่งรอฟทลากทม กลับต่อจว เบื่อกทม นั่งเขียนจอมอทิ้งตู้ปอนอถึงแม่และพ่อ ถึงปลายพอสอไม่นานเกินรอลูกจะนั่งรอฟทลากทม กลับต่อจว
ฟังเพลงแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนต้องรู้แล้วว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไร นะคะ ถามคำถามเลยค่ะ อักษรย่อในเพลงที่นักเรียนฟัง มีทั้งหมดกี่คำ ไม่นับคำคำซ้ำนับเป็นคำเดียวค่ะ มีทั้งหมดกี่คำคะ ใครตอบได้บ้าง เดี๋ยวมีรางวัลให้นะคะเปิดเทอมใครตอบถูก ลองตอบสิลูก เฉลยแล้วค่ะมีทั้งหมดสิบเจ็ดคำค่ะนะคะ เริ่มตั้งแต่ ต้นเพลงเลยตจวนะคะ ปอ บขสกทม รปภ พศ กพกยจยยขสมกรพตร สนพรบ จมปน รฟท นะคะ ทั้งหมดมีสิบเจ็ดคำนะคะ แล้วนักเรียนทราบความหมายไหม ว่าอักษรย่อเหล่านี้ ถ้าเป็นคำเต็มหมายถึงคำว่าอะไร นะคะ เคยเรียนมาแล้วลูกตั้งแต่ชั้นป สี่ นะคะคุณครูเครือวันก็เคยสอนแล้ว นะคะใน ระดับชั้นป ห้า ก็จะมาสอนเพิ่มเติม ส่วนมากคุณครูก็จะสอนในคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันและนักเรียนควรจะรู้จักนะคะ เราไปดูความหมายของอักษรย่อและ การอ่านและการเขียนอักษรย่อกันค่ะ เรามารู้จัก อักษรย่อกันนะคะอักษรย่อคือ ตัวอักษรที่ใช้ในการเขียนคำให้สั้นลงนะคะ เพื่อให้สะดวกในการเขียนและการอ่านนะคะ เรามาดูหลักในการเขียนและการอ่านอักษรย่อกันค่ะ นะคะ ข้อแรกเลยนะคะข้อที่หนึ่ง ช่วยให้ถ้อยคำสั้นลง และสะดวกในการ สื่อสารทั้งการอ่านและการเขียนนะคะ สอง ต้องมีเครื่องหมายมหัพภาคกำกับเสมอ รู้จักเครื่องหมายมหัพภาคไหมลูก จุดไงคะนะคะภาษาของเราก็คือจุด นั่นแหละค่ะเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่าการใช้เครื่องหมายมหัพภาคเขียนกำกับในอักษรย่อ ต้องวางตำแหน่งให้ถูกต้องด้วยเพราะอักษรย่อบางคำ มี เครื่องหมายมหัพภาค หนึ่งจุดสองจุด บางครั้งก็สามจุด ต้องรู้จักนะคะ ต้องเขียนให้ถูกต้อง อย่า เขียนผิดอย่าใช้เครื่องหมายมหัพภาคผิดตำแหน่งด้วยนะคะสาม การอ่านอักษรย่อต้องอ่านคำเต็มเท่านั้นค่ะนะคะห้ามอ่านคำย่อเช่น พอจุดสอจุด ไม่อ่านว่าพศนะคะอ่านว่าพุทธศักราชค่ะนะคะ เรามาดูอักษรย่อที่นักเรียนพบเห็นบ่อยๆแล้วก็รู้จักกันดีนะคะ ดอจุดยอจุดนะคะเด็กหญิงดอจุดชอจุด เด็กชายนอจุดสอจุด นางสาวมจุดคอจุด อันนี้เดือนมกราคม เมจุดยอจุด เดือนเมษายนนะคะ นักเรียนต้องสังเกต ตำแหน่งของมหัพภาคนะคะว่าวางถูกต้องไหมมีกี่จุด หนึ่งจุด สองจุดนะคะ นอกจากนี้เรายังมีอักษรย่ออีกมากมายหลายคำนะคะ ซึ่งนักเรียนก็เคย อ่านพบเจอในหนังสือเรียน หรือ ในหนังสือพิมพ์หรือตามป้ายโฆษณาต่างๆนะคะ มาดูเลยค่ะ โรงเรียนนะคะ ใช้ รอจุด ใช่ไหมลูก ไม่ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเราจะใช้รอจุดรอจุดแต่ปัจจุบันนี้ใช้รอรอจุดนะคะ นักเรียน นอรอจุด พุทธศักราช พจุดสจุด ผู้อำนวยการผอจุด ถนน ถอจุด นาทีหรือนาฬิกาใช้ นอจุด องค์การอาหารและยา ใช้ อยจุด หนังสือพิมพ์ นสพจุด กิโลกรัมกกจุด กิโลเมตรกมจุด เซนติเมตรสมจุด กระทรวงศึกษาธิการสทจุด คณะรัฐมนตรีครมจุด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสจุดสจุด พระราชกำหนดพจุดรอจุดกรกจุดนะคะเห็นไหมคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะเครื่องหมายมหัพภาค อักษรย่อบางคำมีจุดเดียวบางคำมีสองจุด นะคะบางคำมีสามจุด อันนี้ เขามีวิธีการเขียนอักษรย่อนะคะซึ่งนักเรียนจะเรียนในชั้นที่ โตกว่านี้นะคะเขาจะมีหลักในการเขียนอักษรย่อ นะคะ ต่อไป เราจะมาฝึกอ่านอักษรย่อ ในรูปของประโยคนะคะ ดูประโยคแรกกันค่ะ นะคะอ่านว่าอย่างไรคะลองอ่านสิคะ ต้องอ่านเป็นคำเต็มนะคะ ส้มโอสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ต่อไปประโยคที่สองค่ะ ฉันเกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อไปข้อสามค่ะ อ่านได้ไหมลูก อ่านคำเต็มนะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติให้เลื่อนวันเปิดภาคเรียนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการอ่านอักษรย่อที่อยู่ในรูปของประโยคนะคะ คราวนี้มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือคำบางคำนะคะ ใช้อักษรย่อเหมือนกัน ทั้งที่ไม่ใช่คำหรือความหมายที่เหมือนกันนะคะ เช่นคำว่าวันอังคาร อำเภอ อาจารย์ ใช้อจุดเหมือนกันเลย แต่วิธีสังเกตง่ายๆก็คือดูบริบทของคำในประโยคนะคะ ตัวอย่าง คุณแม่มีสวนผลไม้อยู่ที่อำเภอบางกรวยนะคะคำย่อของอำเภอก็คืออจุดนะคะ หรืออีกประโยคหนึ่ง คุณป้าเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะคำย่อของอาจารย์ก็คืออจุดนะคะ อันนี้ไม่ยาก เพราะว่าบริบทของคำก็บอกอยู่แล้วว่าอจุดคำนี้หมายถึงคำย่อที่มาจากคำว่าอะไรนะคะ มาช่วงอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันหน่อยนะคะ การเขียนอักษรย่อของกระทรวงต่างๆในประเทศไทยนะคะ ไม่ต้องเขียนเครื่องหมายมหัพภาคกำกับนะคะ เช่น กหกระทรวงกลาโหม มท กระทรวงมหาดไทย สท กระทรวงสาธารณสุข สท กระทรวงศึกษาธิการ กค กระทรวงการคลังนะคะ คำเหล่านี้เป็นชื่อกระทรวงไม่ต้องมีเครื่องหมายมหัพภาคกำกับนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ มีแค่นี้ค่ะ ต่อไปนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นยังไงลูกเข้าใจเรื่องอักษรย่อมากขึ้นไหมคะนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดของเราลูก แบบฝึกหัดก็ไม่ยากเลยนะคะ เป็นเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้ว แล้วก็คุณครูสอนเพิ่มเติมให้นะคะ แบบฝึกหัดมี สิบ ข้อ ข้อสั้นๆเองค่ะนะคะ เขียนให้สวยงามนะคะ แล้วก็ส่งลูกนักเรียนทำนักเรียนได้ นักเรียนจะได้มีความรู้เพิ่มเติม พอหลังจากเราเรียนหลักภาษาในบทที่ห้าเสร็จแล้ว เราก็จะมาสอบเก็บคะแนนกันใน Google Form เหมือนเดิมนะคะ ตั้งใจทำนะคะ จะได้เรียนเก่งๆนะลูกนะ ภาษาไทยวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ คิดถึงนะคะทุกคนเลย